วันนี้ทุกคนเห็นอะไรแปลกใหม่ไหม เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมทุกคนฮะ
แหลกขึ้นครับ
เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมทุกคน เห็นอะไรแปลกใหม่ไหม ต้องขอเช็คโทรศัพท์ก่อนว่ามันเห็นแปลกใหม่ไหม เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมทุกคน เห็นอะไรแปลกใหม่ไหม
เสียงดีขึ้นเสียงดีขึ้นโอเคเข้าไปดู stream
ต้องขอเช็คโทรศัพท์ก่อนว่ามันเห็นแปลกใหม่ไหม
อย่างเดียวเดี๋ยวแล้วนะ
เห็นอะไรแปลกใหม่ไหมทุกคน
แค่อันเดียว
เห็นอะไรแปลกใหม่ไหม คือใน OBS อะไม่เป็นไรเว้ยแต่ว่าใน ไอ้ พอน
ตามนั้นนะฮะ
โอ้ว้าวรู้ละเกิดอะไรขึ้น โอ้สุดยอดเลย3 เฟรมต่อวิ คอมกูนี่มันดีจริง
เดี๋ยวบอก20 วิ
3 เฟรมต่อวิ very good I love it
เอ้ย 20 เฟรมต่อวินะ
กูว่ากูไปปรับ bitrate ดีกว่าไม่ดีแล้วไม่ดี โอ้โหคอมกูมึงแบบ very good มากเลยเว้ย Bitrate 4,000 ช่างหัวมึงกูเอา bitrate 3,000 <laughs> bitrate 300เกินไปเรียกว่า ความคมชัดระดับ Full HD อย่างน้อยก็ขอสัก10 เฟรมต่อวิโอ้โห2 เฟรมต่อวิ I love it มึงดีมากเว้ย4 เฟรม เฮ้ยเราเฮ้ยคุณพี่ครับ มึงจะ3 เฟรมต่อวิว่าทั้ง stream ไม่ได้เลยกูไม่ชอบ คือให้คนมาดูอะไรฮะดูแบบว่ากู อย่างเงี้ยฮะไม่เห็นกูกดไง อันนี้น่าจะเป็น RTX ติดลบ 1,000 นะเนี่ย รุ่นติดลบ1,000อ่ะ ความคมชัดระดับ Full HD อีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยมึงจะ Full HD แบบนี้ไม่ได้กูไม่ชอบ ฮัลโหลมึงจะ3 เฟรมต่อวิจริงเดใจร้ายปะ ฮะ ฮะ เอาโพสเนี่ย H264 แล้วเนี่ยต้องมาว่า
มีทีครับ
เอาหายแบบเมื่อไหร่เล่นมันนั้นโอเคไหม เอาหายแบบเมื่อไหร่เล่นมันนั้นโอเคไหม อ่ะอย่างน้อยก็6 เฟรมแล้ววะ โอ้มึงตกไป3 เฟรมอีกแล้วสุดยอดจริงๆ คนดูก็ที่รออยู่ก็ ต้องสนใจไอ้นี่ก็ได้เพราะว่าไอ้นี่มัน อ่ะอย่างน้อย6 เฟรมแล้ววะ โอ้มึงตกไป3 เฟรมอีกแล้ว แหลกอะไรถามจริงปรับกราฟิกคุณภาพเท่าไหร่รู้ตัวไหม เนี่ยปรับเท่านี้เนี่ยให้เพื่อนไม่ให้มันแหลกแล้วแต่ OBS 2 เฟรมต่อวิ แหลกอะไรถามจริงปรับกราฟิกคุณภาพเท่าไหร่รู้ตัวไหม เนี่ยปรับเท่านี้เนี่ยเพื่อนไม่ให้มันแหลกแล้วแต่ มึงปรับ3 เฟรมต่อวิ OBS อย่างน้อยก็5 เฟรมให้กูดีใจหน่อยก็ได้นะเว้ย 2.61 ขอบคุณสำหรับความ ไว้ใจที่เรามีให้คนนะ OBS เรา เคยพิมพ์ว่านายเป็นโปรแกรมอัดที่ดีที่สุดรู้ตัวไหม
ที่เขาบอกว่ายูทูบเบอร์ทุกคนก็ใช้
และ
OBS แหละ
ใช่ OBS แค่ทุกคนใช้ OBS แต่ว่า EOBS EOBS เวน กูเกลียดมัน
อันนี้ก็อาจจะได้
โอ้ ว้าวความเราดูเหมือนจะดีขึ้นสอง ฟอน ฟอนนี่ฟอนดูความ
เดี๋ยว ไม่เกี่ยวกูดูแล้ว
นะเราขยับหน้าจอดินะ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  OBS มึงลองแสดงศักยภาพของมึงให้กูดูหน่อย เฮ้ยให้ OBS จริงๆนะจริงจังช่วยขยับหน้าจอให้เราดูหน่อยดิ OBS ว้าวเรานี่มันเก่งจริงๆเชียว อันนี้วางอันนี้วางนะอันนี้วางอันนี้วาง อันนี้วางนี่เอาอันนี้วางอันนี้วางขอดูท่าขอดูท่าวางนิ้วหน่อย เมื่อไหร่จะมีคนมาเล่นด้วยไม่เป็นไรเล่นแบบว่าให้ มัน จะว่าไปมันก็ดูไม่ได้หรอไม่รู้ใช่ไหม เฮ้ยแต่ว่ามีคน เข้ามาดูเราจริงๆว่ะ สงสัยเขาอยากดูเราสแปมเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเพลง อะไรวะ เพลง Why Do You Hate Me ครับเลือกโค้ดก็ได้ อย่าบอกนะเน็ตบอสกะแกทรยศฉัน อีเน็ตเน็ต หรือว่าเขาอาจจะไม่อยากให้เราเล่นโค้ดก็ได้ใช่ไหมทุกคน บางทีเน็ตไม่อยากให้เราเล่นเพลง Why เอ้ยไม่อยากให้เราเล่นเพลงโค้ดเขาเลยให้เราเล่นเพลง Why Do You Hate Me เพราะฉะนั้นไป Why Do You Hate Me กันเลย อ้าวพี่เพนไม่เน็ต จงทรยศฉันเน็ตแกจงทรยศฉันเดี๋ยวนี้ อีเน็ตอีเน็ต อีเน็ต ทรยศดิ เออ ยอดเน็ตมึงนี่เพื่อนรักกูจริง โอเค ในเมื่อเน็ตกูไม่ทำงาน ก่อนอื่น ทำไงให้มันไม่แหลกนะตัวหนึ่ง ช่วยลดความกระตุก ช่วยลดความกระตุกช่วยลดความกระตุก อ่ะลดความกระตุกทุกอย่างแล้วดูดิ มึงยังจะไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันเสียงแสบตาจนกระตุกไม่ได้ไม่ได้ โอเค มึงคงจะไม่กระตุกหรอกเนาะใช่ไหมเน็ต อุ๊ยเพื่อนนายมาหาเรานี่หมายความว่าอะไรหรอ นายอยากรู้ใช่ไหมว่าเน็ตเราดีอ่ะใช่แน่ๆเลย ใช่ มันต้องอยากรู้แน่ๆเลยว่าเน็ตเราดี แต่คนอื่นคนหนึ่งคือใครนะสามคนเลย คนดูสามคนนี้ก็ภาคภูมิใจละนะ สามคนในทั่วประเทศเขาสลับเราดูเราเว้ย นะ อืม อินเทอร์เน็ต เอ่ม อินเทอร์เน็ตครับ I love you อินเทอร์เน็ต ว้าว อืม จริงแล้วก็เอ่ม อืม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  อืม สุดยอดไปเลย อืม ผมว่าตอนนี้วันนี้ไม่น่าได้เล่นมั้ง เฮ้ย ไม่มาสกา สตรีมเรามัน